อ้าว ลูกสาวคนโตมาแล้ว ลูกสาวคนโตมาแล้วครับพี่น้อง แฟนๆ ลูกครูแอด ลูกครูแอด ยินดีต้อนรับลูกสาวครูแอด ลูกสาวครูแอดไปแต่งตัวมาใหม่ สวัสดีครับ ลูกสาวครูแอดนี่ แต่งตัวมาใหม่เนี่ย ลูกสาวครูแอด ไปแต่งตัวมาใหม่ครับ แต่งตัวมาใหม่ ช่างเอามาลงให้นะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกให้ครูแอดดู ครูแอดจ่ายเงินนะ เราต้อง modify ใหม่นะครับ จากตู้แอร์เป็น ลมโชยครับ 30,000เองครับ มาเลยมาเลยลงมาเลย วันนี้จะต้องดื่มฉลองลูกสาวครูแอดเข้าบ้าน มาเลยลงมาเลย เราถ่ายด้วยกล้องโกโปร กันฝนได้ครับ โนรูเข้าเราไม่กลัวกล้องโกโปรเรากันฝนนะครับ มาเลย มาเลยตีลังกามาเลย300เฉย เก็บเองนะผมถือกล้องอยู่ ตอนนี้ช่างเก็บอะไรมาลงให้ครับเพราะว่าเราไป modify ใหม่ครับ
ไม่ทำไมเนี่ย
modify ใหม่แล้ว
ทำไมเนี่ย
ครับตัวใหม่ครับ
อ้าว
ไม่กลัวกิ่งไม้ครับ
เนี่ยเยี่ยมเยี่ยมไม่กลัวจริงไหมเยี่ยม
เอาตู้แอร์ออกเถอะ โอ้
ไม่กลัวกิ่งไม้ครับไม่กลัวกิ่งไม้ modify ใหม่ครับ
โมดิฟายใหม่ดิ
ตะกี้ตอนนั้นไปเอาออกไหนเนี่ย
นี่แหละอนันตพันธ์เนี่ยนะ
อ๋อ
เอาตู้แอร์ออก
เอาตู้แอร์ออกวะเนี่ย
เอาธรรมชาติเลย
ลูกสาวครูแอด
ฮะ
ลูกสาวครูแอด
โอ้
อันนั้นลูกชาย
โอ
อัน้นี้ลูกสาว
สาวกับลูกชาย
อันนั้น อันน้องชาย
น้องชาย
ไปเที่ยวไอ้เด้อปีเนี่ย
จัดเลยจวดเลย
นะ
ของลุงยันต้องจัด ก่อนเลย
เพราะว่าลูกค้าเก่าไม่จัดไม่ได้หรอก
ต้องจัดทิ้งกันไม่ได้ทิ้งกันไม่ได้
ถ้าไปแถวนั้น ถ้าไปนั่น กินลัด ยางกระสุนยิงเอาแหละ เอาปืนได้ยางกระสุน
จะไปไหนจะไปไหน
ไปรับหลาน
ไปยามไส้อ๋อรับหลาน
ไปรับหลาน
อ๋อจัดเลยจัดเลย โกโปรไม่กลัวฝนครับ น้ำเข้าโยนทิ้งได้เลย ไม่มีใครรับประกันให้ครับ ก็แล้วแต่ เพราะเขารับประกันมาแล้ว ทำไมมาคนเดียวเหรอ ช่วยไม่ได้นะผมไม่ช่วยนะผมถือกล้องนะ วันนี้ต้องดื่มฉลอง เข้าบ้าน บ้านเลขที่144หมู่7ปทุมรายบ้านครูแอดนะครับ ลูกสาวครูแอด คอยดูตอนลงอีกทีนะครับ ลงมาเลยลงมาเลย มาดูตอนลงนะครับ นันทพันธ์นะครับ มาเลยมาเลย โอเคโอเค ช่างเขาลงให้ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีชะเง้อดูได้ครับ ตู้แอร์ชะเง้อดูไม่ได้ครับ มีชะเง้อดูได้ใช่ไหม ชะเง้อดูได้ใช่ไหม
ได้
ตู้แอร์ชะเง้อไม่ได้อะ มีชะเง้อดูได้ครับตู้ลมครับ โมดิฟายใหม่หมดเลย แต่ด้วยบีบแต่ด้วย ขอสามช่าหน่อยสามช่า โอ้แจ๋ว แหมมีขอสามช่าเลยนะ